สวัสดีค่ะ snow ปีแรกของปีนะคะ วันนี้ตกเยอะมากค่ะ ดูนะคะ นี่จะพาไปดูหลังบ้านนะคะ ไปออกมาลูก เล่น snow ค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ อากาศดีมาก เขาบอกว่าหิมะจะไม่ลง แต่ดูสภาพนะคะ เหมือนเมืองนิยายเลยค่ะ เดี๋ยว หนาวก็หนาว แข็งก็มา หิมะก็มาค่ะ แต่ละ เด็กๆชอบหิมะมากนะคะ หมาพวกนี้ชอบเล่นหิมะ เดี๋ยวก็จะไปเข้าป่าละ เข้าห้องน้ำค่ะ โอ้ยหนาวหนาวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับบ้านเร็ว น้ำแข็งหิมะลง ใครบางคนเข้าป่า ทำเข้าห้องน้ำ <laughs> ให้หมู สมหญิงมาทำอะไรตรงนั้นลูก ออกมาแล้ว เดี๋ยวจะให้อาหารนกนะคะ เพราะว่าเขาร้องละเขาหิวข้าว เนี่ย จะมาใส่ตรงนี้ให้เขาค่ะ นี่หมดแล้วนะคะ โอ้ยหนาว นี่นะเข้าป่าไปนะลูก หมูหมู นี่น่าไปป่าแล้วค่ะ นี่น่าไปอึที่ป่าค่ะ โอ้ย เห็นหิมะตกไหมคะ สวยงามมากเลย หมูไม่เอาลูก อย่าเล่นอย่างนี้ มันเปื้อน It's muddy อย่ามาเล่นอย่างนี้นะดูสกปรกมากเลยอ่ะ ไอ้หมูนี่